สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย นัดแรกนะครับ Manchester united ครับเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนบาร์เซโลนานะครับ เจ้าถิ่น Manchester united นะครับ ผ่านด่านทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงมานะครับเรียกว่า ผ่านเข้ามาได้อย่าง เชื่อว่าปาฏิหาริย์แล้วครับเกมนั้นส่วน Barcelona ครับ ก็ผ่านทางด้านโอลิมปิกลียงมานะครับ ทั้งคู่ก็ฝ่าด่านจากทีมฝรั่งเศสเข้ามาเจอกันครับ หรือว่าเกมนี้แมนยู ได้เล่นใน บ้านก่อนนัดแรกหรือว่าจะ ทำได้ดีแค่ไหนนะครับเวลาเจอกับ บาร์เซโลนานะครับ รายชื่อ11ตัวจริงครับผู้รักษาประตูเป็นดาวิด DKR ครับแผงหลังก็จะมีคริส มอลลิงวิกตอร์ ลินเดเลฟ ลุคชอ แอสซี่ยังตรงกลางเป็นพอล ป็อกบา เจสซี่ลินกา นิมยามาติส ควนมาตาและตัวรุกใช้มาคัส แรดฟอร์ดและโรเมลู ลูกากูส่วน FC Barcelona นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นมาร์ค อันเดแตเซเกนแผงหลังก็จะมียูติตี้เคราปิเก้ จอห์นนี่ อัลบาซิโอ โรแบโตตรงกลางเป็นบูสเกต อาร์ตู อิวาน ลาคิติต และตัวรุก เป็นฟิลิเป้ คูตินโย ลุยส์ ซัวเรส และลิโอเนล เมสซี่นะครับ ถือว่าแมนยู การเจอบาร์ซ่าในวันนี้ถือว่า แมนยูจะ เล่นอย่างไรครับ โอบอลฉลับ ทางด้านคริส มอลลิงต้องมองทิ้งออกไปครับ ลูกเตะมุมของบาร์ซ่าครับ อีวาน ลาคิติตจะเป็นคนเปิดครับ ลาคิติตเปิดมาลูกชอมงดักได้แถว2โอ้โหบอล ลูกยิงแถว2ของทาง เมส เป็นทางด้าน เมสซี่นะครับ เอาเป็นจอห์นนี่อัลบานะครับขออภัย อัลบาจากแถว2ครับตรงนั้น แต่ว่าเดคิอาก็ปัดทิ้งออกไปลูกเตะมุมของบาซ่าครับ เมสซี่ เปิดเสา2แถว2เก็บได้เป็นจอห์นนี่อัลบาอีกแล้วโอ้โห เดคิอา super save ครับโอ้โห โอกาส2ครั้งซ้อนครับของจอห์นนี่อัลบาครับ แต่ก็ไม่ผ่านทางด้านเดคิอาครับ ลูกเตะมุมอีกครั้งของบาร์เซโลนา อีวานลาคิติดครับจะเป็นคนเปิดลาคิติดเปิดโค้งมาบอลเคลียร์ไม่ขาดลุยซัวเรสโอ้โหมีคนดักอยู่ครับว่า โอ้บอลจะย้อยเสียบเสาสองอยู่แล้วครับคนที่เคลียร์ได้จะเป็นคริสมอลลิงครับโอ้โห แล้วแมนยูจะสวนแล้วครับลูกากู เปิดมาที่ขวดมาต้าไม่ถึงครับมา โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ บาซ่าเกือบได้ครับมา แล้วมาใหม่อีกครั้งครับคูตินโญ่ จอนนี่อัลบา ยังไงอัลบาติด ครับยังได้อยู่ อัลบาโดยกับมาติสยังได้อัลบาแล้วซัดลูกนี้มาแต่ไปเข้ามือ DKR ครับ โอ้โหแมนยูจะต้านทาน อย่างไรครับ บูสเกต แล้วกินกลับไปมาไม่ถึงเมสซี่ แรดฟอร์ด เปิดขึ้นหน้ามา อยู่ติตี้โอ้อยู่ติตี้แรดฟอร์ดให้มาที่ลูกากูหลุดแล้วครับแล้วก็1-0ครับโอ้กลายเป็นว่าแมนยูขึ้นนำครับจากโรเมลูลูกากูครับโอ้ ยูติตี้พลาดครับโอ้แล้วสุดท้ายเป็นลูกากูครับซัดเข้าไปโอ้ต้องชมมาคัสแรดฟอร์ดครับตัดบอลมาแล้วให้ลูกากูครับแล้วก็แปลูกนี้เข้าไปครับ โอ้โห กลายเป็นว่า แมนยูที่ ได้บุก น่าจะเป็น ได้ยิงครั้งแรกของเกมนี้ด้วยครับ เป็นประตูเลย นี่ครับยูติตี้พลาดครับ โอ้โหแล้วแรดฟอร์ดให้แล้วคือหลุดเลยครับ เลือกได้เลยครับลูกาโก เอาแล้วครับแมนยูขึ้นนำครับ ผ่านไป16นาทีครับแมนยู ขึ้นนำ Barcelona เป็น1-0รากิติดให้ซัวเรส โดนดักก่อนลินเดเลิฟ ขึ้นไปที่เดเคอา จากที่จะเสียประตูก่อนครับแมนยู กลายเป็นว่าพวกเขานำไปก่อนแล้วนะครับ เอาบาให้มา คูตินโญ่ ทางซ้ายคูตินโญ่ติดแอสซี่ยังครับ ยังเคลียร์มา ไม่ถึงเพื่อนครับ บาซ่าได้ครองเกมบูสเกต เมสซี่ ไหลติดลินเดเลิฟครับ เปเก้มงมาอาโต้ให้เมสซี่ เมสซี่จิ้มต่อมาที่อาโตเข้ากลางมาคูตินโยติดแอสซี่ยังครับ แล้วแมนยูจะสวนอ้าวแต่สวนไม่ได้ครับบอลไปโดนลาคิติดทางขวาเซโอโรเบโตเปิดมาแม่จะให้ซัวเรสไม่ถึงครับแต่ยังได้อยู่ลาคิติดทางขวาเซโอโรเบโตเปิดบอลลึกโอ้ซัวเรสโอ้โหตอนแรกเหมือนจะลึกแล้วแต่ซัวเรสโอ้ก้มโขกลูกนี้เกือบไปครับ ติดเซฟเดคาครับ บาซ่าตั้งเกมมาอีกครั้งยูติตี้ เบสเกตทางขวาเมสซี่ ซิโรเบโตให้มาเมสซี่เปิด ติดแอสซี่ยัง ได้อยู่อาตูหนุนไปอีกทีมาติดครับแล้วป๊อกบากให้ลูกากูแมนยูจะได้สวนด้วยครับไม่ถึงแรดฟอร์ด บุสเกต ซัวเรส ครับมาซ้ายคูตินโย ไม่ผ่านแอสซี่ยังครับ แล้วแมนยูโอ้จะได้สวนด้วย มาต้าให้มาด่วนความเร็วลูกากูจิ้มมา แรดฟอร์ดถึงครับแต่ว่า เซโอโรเบโตดักไว้ก่อนครับ อาโต เมสซี่ ให้ที่ลุยส์ซัวเรส อ้าว ฟาวครับ ลุกชอใบเหลืองไปด้วยครับ โอ้โห ครับ จังหวะ เข้าข้างหลังครับโอ้โห ทางด้านลูกชอ เสียท่าให้กับซัวเรสเลยครับลูกฟรีคิกของบาซ่าบอลลึกครับไปถึงมาติส โอ้คูตินโยกมาเกือบจะแย่งตัดไปได้ครับไอเซียงเขียวมาลาคิติดหนุนไปอีกที แถว2บุสเกต อาโต้ บล็อกบาดักไว้ได้ครับแล้วแรดฟอร์ด ไหลไม่ผ่านครับจะไหลทุกช่องให้กับทางด้านลูกากูครับ บอลของทางบาซ่าคูตินโย ไม่ผ่านแอสซี่ยังครับ มาติสให้ที่คริสมอลลิง เปิดขึ้นหน้ามา แรดฟอร์ดมงไม่ถึงครับเปเก้ให้ไป ลาคิติส เซโอโรเบโตมาที่อาโต เมสซี่ จิ้มออกมาทางขวาเซโอโรเบโตเข้ามาอาโตไหลมาหลุยส์ซัวเรสแล้วซัดลูกนี้ไปเข้ามือ DKR ครับ เป็นครึ่งแรกที่สนุกครับ ก็จบครึ่งแรกไปครับ Manchester united ครับ นำ Barcelona อยู่1-0นะครับ ชมครึ่งหลังกันต่อครับ ฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ Manchester united กับ Barcelona นะครับ ครึ่งแรกเป็นเจ้าถิ่นแมนยูนำอยู่ 1-0 โอ้เมสซี่จากบล็อกบาร์แต่ว่าไม่ผ่านสมอลลิงโอ้แล้วมาที่เมสซี่โอ้โห DKR super save อีกแล้วครับแล้วเมสซี่ไปอีกทีก็ บอลออกข้างครับ โอ้โหบล็อกบาร์พลาดครับเมื่อสักครู่นี้โอ้เกือบจะโดนเมสซี่ตีเสมอได้ครับดูครับ แล้วสมอลลิงก็จับลั่นอีกครับ บอลโดนทางด้าน ลินการ์ดออกข้างหรือเปล่าครับ บอลโดนลินการ์ดออกข้างครับเป็นลูกเตะมุมของ Barcelona ราคิติชเปิดมาสมอลลิงมงดักไว้ได้ แถว2อัลบา ดีดไปติดสมอลลิง ยกชอขึ้นกันไป เลิฟวางยาวมาที่ลินการ์ดแล้วจิ้มต่อ มาติส โอ้โห เข้าแม่นมากครับอัลบา เบิร์สเกตให้มาที่คูตินโญ่ เบิร์สเกต โดนจิ้มแล้วอาร์ซิยังหวดขึ้นหน้ามาติดปีเก้ คู่นี้เจอกันครั้งล่าสุดก็ย้อนไปนัดชิงปี 2010 แล้วครับ นัดชิงเกมนั้นชิงที่เวมบลีย์ผลปรากฏว่าบาร์ซ่า ชนะแมนยูไป 3-1 นะครับ ตัวจังหวะนี้เมสซี่เปิดแล้วเข้ามือ DKR ครับ เกมที่แมนยูชนะบาร์ซ่าครั้งล่าสุดนะครับ ในยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกต้องย้อนไปปี 2008 นะครับ ฤดูกาลที่แมนยูเป็นแชมป์นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ครั้งล่าสุดนะครับ บุสเกตให้ไปวิดาล โรเบโตเปิดสมอลลิงมงบอล ลินเดเลิฟเตะหัวออกไป บอล ปีเก้ปล่อยออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของ Barcelona โรเบโตทุ่มมา เมสซี่มองให้ที่วิดาล เมสซี่ไม่ผ่านทางด้านลินเดเลิฟแล้วครับ วิดาลนี่ลงมาแทนอาตูมวิดาลไม่รู้ว่า จะหายทันหรือเปล่าวิดาลนี่ยังเจ็บอยู่นะครับ และฟอร์ดยกมาที่ลูกากู โดนสไลด์ครับโดยยูติตี้ เมสซี่ ไปที่ซิโรโรเบโต เมสซี่ วีดาวชิงกับเมสซี่เมสซี่เปิดโค้งติดสมอลลิง ดักออกมา บอลยังไม่ไปไหนเมสซี่หนุนไปอีกทีก็ติดสมอลลิงครับ แล้วหวดอีกทีครับโดยบูสเกต ก็ไปเข้ามือเดเคอา ราคิติดอ้าว มาติดเกือบจะเสียบอลนะครับแต่ ยังได้ยศแมนยู แล้วโกมองตั้งมา แรดฟอร์ดไม่ถึงครับโรเบโตดักออกมา บาซ่าเองก็ต้องการประตูตีเสมอแล้วก็เป็นอาเวโกอ้าวรู้แต่ว่าโอ้โห บอลเกือบถึงลูกากูครับแต่ว่า บอลลึกครับไปถึงแต่เซเกนแล้วบาซ่ามาทางขวาเมสซี่ โอ้โหลูกชอลูกชอโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับ โอ้โห จะเหลืองอีกใบหรือเปล่าครับ โอ้โห จนได้ครับ โอ้โหลูกชอโดนเหลือง2ครับเป็นใบแดง โอ้โห แมนยูเหลือ10คนครับ โอ้แฟนเลดอาร์มี่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ครับ โอ้โหแต่ดูจังหวะนี้แล้วก็ แม่ผู้ตัดสินก็ให้ อาจจะให้ง่ายไปนิดนึงแล้วครับ โอ้กลายเป็น เหลืองแดงครับเหลือ10คนคูตินโญ่เปิดมา เดี๋ยวไป โบเตงลงไปครับ โอ้โหบาซ่าถอดเมสซี่ออก แล้วส่งเมาคอมลงไป เอ๊ยยังไงครับ มาดูกันครับยูติตี้ ติดบล็อกบาร์ วาเลนเซีย เลิฟครับโอ้โหโดนบูสเกตแย่งต่อไปบูสเกตเสียหลักแล้วยังได้อยู่โซเดสเปิดมาแต่ลึกไปถึงเดคอาครับ ยังให้มาแรดฟอร์ดโอ้โห ใบเหลืองเหรอครับ ทางด้านอาโดวีดาว เข้าช้าครับ การเสียบก็ไปโดนลูกากูโดนแรดฟอร์ดนะครับ แรดฟอร์ดหนุนไปไม่มีใครครับบอลลึกไปถึงแต่เซเกน เหลือไม่ถึง10นาทีแล้วนะครับ แมนยูนำ Barcelona อยู่1-0 จังหวะนี้โอ้ไม่ล้ำเอาลุยซัวเรสซัดโอ้โหติดบล็อก โอ้โห แรดฟอร์ด บล็อกบาอาดเล่นไม่ได้แล้วแล้วทางบาซ่าวีดาวลึกครับไปถึงเดคอา DKR เปิดขึ้นหน้ามาครับ บอล ยังไงครับแหมแล้วโซโรเบโตให้มา ซัวเรสเล่นไม่ได้แล้วแมนยูก็ยังสวนไม่ได้ครับ นาทีสุดท้ายแล้ว แมนยูนำอยู่ 1-0 นะครับวีดาว ทางขวาที่มัลคอม ให้เซโรเบโต เปิดติดลินเดเลิฟ แล้วก็จบเกมครับ โอ้โห Manchester united ครับเอาชนะบาร์เซโลนาได้1-0นะครับ โอ้โห มาลุ้นกันของจริง <laughs> คือวันพุธที่ 10 เมษายนนะครับ เวลาตี 2ก็ติดตามกันได้ทางเว็บไซต์โกนะครับ หรือว่าคู่นี้ แฟนๆก็น่าจะคิดว่าบาร์ซ่าน่าจะ ได้เปรียบเยอะครับแต่ว่า ก็ไม่แน่ครับว่าลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อย่างในเกมนี้โอ้โหแมนยูชนะ หรือว่าแมนยูจะต้านทาน ทีมต่างดาวได้หรือเปล่านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณ ตรงนี้ด้วยนะครับ ลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ